ป้ายร้านอาหารที่เขียนว่าอิสลามทานได้ อิสลามเราจะทานได้ไหมพี่น้องเห็นป้ายเขียนอยู่ เพราะฉะนั้นไอ้ป้ายที่บอกว่าอิสลามทานได้นี่เนาะก็เขียนแล้วว่าอิสลามทานได้ แต่เราจะทานได้ไม่ได้นี่พี่น้องขึ้นอยู่กับเรานี่แหละอัลลอฮ์สั่งกูลูมินัตตัยยิบาตจงกินสิ่งที่ดีสิ่งที่ฮาลาลวะมาลูซอลิฮาและทำอามานที่ซอเลห์เนี่ยเพราะฉะนั้นการกินอาหารที่ฮาลาลถูกต้องตามหลักการศาสนานี้พี่น้องครับไม่ใช่เราเล่ที่ป้ายอย่างเดียวเราต้องเล่ไปถึงกระบวนการด้วยที่จะกินได้ไม่ได้พี่น้องนะว่าอาหารชิ้นนั้นฮาลาลหรือไม่นี่ถ้าเป็นเรื่องการล้างนี่เนาะต้องล้างให้สะอาดถูกต้องตามหลักการศาสนาถ้าเป็นสัตว์ที่เชือดก็ต้องเชือดถูกต้องตามหลักการศาสนาเพราะฉะนั้นเพียงลำพังว่าป้ายติดอยู่ว่าอิสลามทานได้เลยเราทานเลยนี่ไอ้นี่ก็ถือว่าความบกพร่องนี้มาจากตัวเราเจ้าร้านก็หวังดีซากว่าบ่เราไม่ที่กินเนยเขียนไว้ด้วยว่าอิสลามทานได้นั่นเขาหวังดีพวกเราพี่น้องซากลัวหาที่กินข้าวไม่พอแต่ว่าไอ้ตัวเรานี่แหละต้องเช็คให้ดีพี่น้องเพราะทำไมอาหารที่ฮารัมเมื่อตกลงไปในท้องของเราเพียงหนึ่งคำนี้จะอยู่ในร่างกายของมนุษย์เราฮูกามะว่าถึง40วันกว่าที่จะละลายไปกับเหงื่อกับส่วนเกินของร่างกายเพราะฉะนั้นในระยะ40วันเมื่อมีสิ่งฮารัมตกลงไปอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่รับอิบาดัตของเรา